เอาคุณผู้ชมขามาดูต่อที่ข่าวนี้กันหน่อย
อืม
วันนี้4ใช่ไหม 4 มิถุนายนมันมีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ว่าพี่เสกโลโซเขาจะไปขึ้นคอนเสิร์ต
เออ ค่ะ เออ
เตรียมกำบัตรกำเงินกันไปดูคอนเสิร์ตว่างั้นเถอะนะแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมขาจะมาได้ยังไงพี่เสกแกอยู่ข้างในคุณผู้ชมขา
ใช่ อืม อยู่ในเรือนจำ
ใครเป็นแฟนคลับพี่เสกโลโซฟังเรื่องนี้แล้วอ่ะหลายคนอย่าเพิ่งสับสนแต่ว่ายังมีเรื่องให้คุณได้ยิ้มออกได้คือคนเล่าให้ฟังนี่คือนิกกี้
ค่ะ
ณฉัตรนะคะนิกกี้เนี่ยเขาไปเยี่ยมคุณพ่อของตัวเองเนี่ยอยู่ที่เรือนจำเดียวกับพี่เสกแล้วจะบอกเลยว่าปูผ้านอนติดกันเลย
อืม อ๋อ เอาเหรอ
พ่อบอกนิกกี้ว่านิกกี้ไม่ต้องห่วงพ่อนะช่วงนี้ตอนนี้พ่อมีเพื่อนแล้วเพื่อนพ่อชื่อว่าเสกโลโซนี
อ้าว เออ อ้าว ป๊าด่ติโท
คุณพ่อของนิกกี้เนี่ยอยู่เรือนจำพิเศษมีนบุรีค่ะอยู่ที่เดียวกันกับพี่เสกนั่นแหละคุณพ่อเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันรุ่นพี่ข้างในแกอยู่มาเกือบ3
อืม อา ค่ะ
ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
พอไปเยี่ยมพ่อครั้งล่าสุดนี่นะนิกกี้บอกว่าดูพ่ออ้วนท้วนขึ้นสดใสขึ้น
อืม
พ่อบอกกับนิกกี้ว่าไม่ต้องฝากเงินไว้ให้พ่อทีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้พ่อไม่ค่อยได้เลี้ยงข้าวใครละเพราะว่าตอนนี้มีคนเลี้ยงข้าวพ่อทุกวันเลย
อ้าว
คนนั้นก็คือเสกโลโซนั่นแหละคุณผู้ชมนอกจากพี่เสกจะเลี้ยงข้าวพ่อทุกวันแล้วยังร้องเพลงให้ฟังด้วยนอนข้างกันทุกคืนด้วยค่ะแล้วพ่อเล่าให้ฟังด้วยว่าตัวพี่เสกโลโซเนี่ยหูนิกกี้เฮ้ยเฟี้ยวมาก
เออ
มาถึงเรือนจำวันแรกนะเสกโลโซบอกว่าลุยเลยตัดผมได้เลยนี่แหละเส้นทางลูกผู้ชายผมทำผิดผมยอมรับผิด แล้วตอนนี้ค่ะพี่เสกก็เป็นขวัญใจของคนข้างในนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ร้องเพลงให้คนข้างในได้คลายเครียดกันด้วยแล้วก็สอนเล่นกีตาร์ไปด้วยขนาดกีตาร์ในห้องผู้คุมเนี่ยนะมีลายเซ็นพี่เสกด้วยนะ
โอ้โฮ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนะทำผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายแกก็อยู่ข้างในนั่นแหละนะฮะยังไม่ได้ออกมานะคุณผู้ชมนะไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ เออๆ
เพื่อนก็คือพี่เสกพี่เสกเป็นเพื่อนพ่อเราก็ดีใจมากเพราะว่าดูในห้องผู้คุมอ่ะกีตาร์มีลายเซ็นพี่เสกนะ เห็นไหมล่ะ
ใช่แต่พี่เสกน่ารักมาก
น่ารักมากจริงไหมก็บอกว่าพี่เสกอยู่กับพ่อจริงลูก
จริงเหรอพ่อ
จริงเขาบอกว่าตอนนี้พี่เสกอยู่กับพ่อนอนติดกันเลยนอนข้างกันเลย
แล้วพี่เสกเป็นไงบ้างพี่เสก
โอ้เขาบอกพี่เสกเฟี้ยวมากเขาบอกว่าพี่เสกอยู่ได้แล้วเฟี้ยวมากแล้วก็พ่อบอกว่าไม่ต้องมาเป็นห่วงพ่อเรื่องตังค์ละเพราะทุกวันนี้เนี่ยพี่เสกเลี้ยงข้าวพ่อขอเพลงได้พ่อบอกว่าพี่เสกร้องเพลงให้ฟังแล้วก็พี่เสกแต่งเพลงแล้ว
ร้องสดๆเลยพี่
ร้องสดๆมีเพลงให้กำลังใจพี่น้องในเรือนจำ
ครับ
แล้วก็เพลงคิดถึงลูก
ไง
ตามนั้น
เพลงใหม่มีแน่นอนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมมารำบวงสรวงกันดีกว่ารำถวายพญานาคนะคะกับสามสาวสายมูเขาต้องบอกว่าเป็นลูกสาวพญานาค
นี่ ค่ะ ค่ะ
3R
อะไรบ้าง
ธัญญาอาสยาม
นี่
ลาล่าแล้วก็ลาดาอาสยาม
คือทุกคนค่ายอาสยามมาเลย
ถูกต้องแล้วสลาเหมือนกันคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ไล่ลำกันไปแล้วมี่เรื่องราวช
ค่ะ นี ค่ะ
วนขนหัวลุกด้วย
เขาบอกต้องลำไปเลื้อยไปตัวอ่อนด้วย
อ๋อ อาจจะเป็นยังไงไปชมภาพตอนรำกันก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะเรียกว่าทำถึงทั้ง3ลูกสาวพญานาคกันเลยล่ะค่ะใส่ชุดไทยสวยงามนะคะตั้งใจมาฟ้อนรำถวายองค์ปู่ด้วยโต๊ะหมู่บูชาสุดยิ่งใหญ่นะคะแล้วสาวธัญญาเนี่ยเขาก็เป็นโต๊ะโผใหญ่นะคะไม่ใช่แค่รำค่ะแต่ได้ร้องเพลงถวายองค์พญานาคด้วยนะคะโดยการตั้งโต๊ะหมู่บูชาครั้งนี้นะคะเป็นความตั้งใจของสาวธัญญาค่ะอยากจะทำบุญใหญ่ประจำปีค่ะประกอบกับที่ผ่านมาก็มาจากฝันถึงท่านบ่อยๆนะคะเลยชักชวนพี่สาวลาล่าแล้วก็น้องรักลาดาอาสยามลูกสาวพี่บุญโทเนี่ยคุณผู้ชมคุณชุดขาวเนี่ยค่ะมาทำบุญด้วยกันนะคะโดยครั้งนี้สาวธัญญาก็ขอพรอย่างหนึ่งเลย
จึง ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ จ้ะ
ขอเงินมาปิดบ้าน
นี่
ขอปู่พญานาคตรงนั้นแหละก็จบนะคะแล้วความบังเอิญคุณผู้ชมอะไรรู้ไหมสาวลาดาคนที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่ จะมาลำบวงสรวงเนี่ยเคยพูดลอยๆบอกว่าถ้าองค์ปู่อยากให้หนูมาลำอ่ะก็มาเข้าฝันสิพูดแบบลอยๆเล่นๆนะคะปรากฏว่าลาดาไม่ได้ฝันถึงท่านนะคะ
นี่ ค่ะ จ้ะ
แต่มีงูค่ะคุณผู้ชมงูตัวใหญ่เลื้อยมาในบ้านค่ะแล้วงูก็เลื้อยขึ้นไปตรงฝาผนังหล่นตุ๊บมาตรงพื้นซีเมนต์หายวับ
ป๊าด อุ๊ย น่ากลัวอุ๊ย
จริงฉันสัมภาษณ์ไปยังตกใจเลยอ่ะคุณผู้ชม
พี่แจ๊คเล่าแบบจริงไหมเนี่ย
ไปฟังสิไปฟังสิ
เออ
แต่ถ้าปู่อยากให้รำเดี๋ยวปู่ก็มาบอกเองแหละ
แล้วปู่มาบอกเหรอคะ
ก็เลยมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ มีงูเข้าบ้าน แล้วก็แบบเลื้อยอยู่ตามผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เหมือนเขาตกลงมาแล้วก็พื้นเป็นซีเมนต์เฉยๆค่ะ แต่ตกลงมาแล้วหายไปเลย ก็อีกเรื่องชุดก็อีกพอตอนแรกก็ใส่ชุดดำพอปีที่แล้วก็ใส่ชุดดำเพราะระดานับถือองค์ปู่นิลการ
แล้วก็ฉายาลูกสาวพญานาคหลายคนยกให้มาแบบหลายปีแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะเป้าหมายเหรอคะจริงๆก็แค่ปิดบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะไม่ได้หวังแบบ over acting เกินกำลังตัวเองแต่ว่าฝันไหมฝันแล้วก็ตั้งเป้าแต่ทำไปเรื่อยๆไม่ได้กดดันตัวเอง
มาดูกันต่อนะคะบรรยากาศเมื่อวานนี้คุณผู้ชมขลังมากค่ะจากตอนแรกช่วงนี้ฝนฟ้ามันตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท้องฟ้าอึมครึมเหมือนฝนจะตกค่ะ
นี่แดดเปรี้ยงนะคุณแม่
พอเสียงกระดิ่งในพิธีดังเท่านั้นแหละค่ะฟ้าก็เริ่มสว่างสดใสอุ้ยสักพักพระอาทิตย์อัสดงขึ้นมาเลยค่ะ
เออ จ้ะ
เหมือนเป็นสัญญาณให้บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้แล้วนะคะว่าขออะไรไปค่ะ
นี่ ค่ะ
โดยมีเพื่อนศิลปินนะคะพี่ลูลูนะคะสาวต้นข้าวอาสยามหนูเล็กก็มานะคะมากับสามีเขาคุณบอยเนี่ยค่ะนะคะมาร่วมพิธีด้วยนะคะแล้วก็พิธีเขาขลังนะคะมีการถอนคำสาปปลุกเสกเสริมพลังชีวิตนะคะโดยผู้นำทำพิธีเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าดังมากคนนี้แล้วก็ขลังด้วยค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะอาโรสามีของธัญญาก็ได้จุดธูปมงคลคุณผู้ชมเป็นธูปสีแดงนะคะตัวเลขเดี๋ยวนี่อยู่หน้าจอไปแล้วนะคะเช่นเดียวกับพี่แจ๊กกะลีนไหนๆไปแล้วนะคะมีธูปพกไปเหมือนกันค่ะจุดเหมือนกันค่ะนะคะก็ได้ตัวเลขเดี๋ยวโชว์ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะเรื่องขององค์ปู่พญานาคแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมรำถวายไปแล้วก็ต้องทำมาหากินด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่รำถวายเสร็จปุ๊บไม่ทำงานอ่ะ
ใช่
ไม่ได
เดี๋ยว้นะข่าวพี่แจ็คเนี่ยมันมี 3R ใช่ไหม
ค่ะ